สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาติดตาม INTV News เกษตรแนวใหม่ในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับ ช่วงนี้จะไปดูกันที่การขยายผลผลิตมันสำปะหลังกันบ้างครับนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
สีคิ้วโมเดลนะครับสู่กำแพงเพชร ซึ่งถือว่าเป็นการขยายผลผลิตมันสำปะหลังสำหรับค่าเฉลี่ยผลผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอขานุวรลักษณ์บุรีนะครับอยู่ที่ 3 ตันต่อไร่ คาดว่าผลผลิตในปีแรกหลังจากเข้าร่วมโครงการจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 ตัน และจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น 5-6 ตันในปีต่อๆไปครับ
ค่ะ โดยสำหรับสีคิ้วโมเดลนะคะ ก็คือการนำผลงานทางด้านเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังที่เหมาะสมของกรมวิชาการเกษตร ไปถ่ายทอดสู่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นการใช้พันธุ์ที่เหมาะสมต่อพื้นที่ การจัดการดิน การจัดการปุ๋ย ตามค่าวิเคราะห์ดิน การจัดการระบบน้ำ และที่สำคัญคือการอารักขาพืชทางด้านการป้องกันกำจัดโรคและแมลง โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งสีชมพูค่ะ ทางด้านของนายสุกิจรัตนศรีวงศ์รักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการผลิตพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง กรมวิชาการเกษตรได้มีการเปิดเผยค่ะว่า ในปัจจุบันได้มีการขยายผลโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลัง โดยได้นำรูปแบบของสีคิ้วโมเดลมาสู่จังหวัดกำแพงเพชรเนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังประมาณ 600,000 ไร่ เป็นอันดับ 2 ของประเทศรองจากนครราชสีมา โดยมีความร่วมมือของผู้ประกอบการโรงแป้งที่อำเภอขานุวรลักษบุรี ดำเนินการในพื้นที่ 4 ตำบล เกษตรกรเข้าร่วมโครงการทำแปลงต้นแบบจำนวน 60 ราย รายละ 5 ไร่ พร้อมกันนี้กรมวิชาการเกษตร ได้มีการจัดทำแปลงเรียนรู้ 2 แปลง แปลงละ 20 ไร่ในพื้นที่ของเกษตรกร เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังอย่างเหมาะสมครบทั้ง 5 เทคโนโลยีค่ะ
สำหรับค่าเฉลี่ยผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอขานุวรลักษบุรีอยู่ที่ 3 ตันต่อไร่ คาดว่าผลผลิตในปีแรกหลังเข้าร่วมโครงการจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 ตัน และจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น 5-6 ตันในปีต่อๆไปนะครับ แม้ว่าการใช้เทคโนโลยีน้ำหยดจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นที่ 5,000 บาทต่อไร่ การลงทุนอุปกรณ์ใช้ได้ประมาณ 2 ปี หรือคิดเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นปีละ 2,500 บาท แต่เมื่อเทียบกับผลผลิตที่จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 50% ก็นับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ส่วนทางด้านของนายศรีโพขยันการนาวี ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยแก้วสามัคคีธรรม หมู่ 2 ตำบลวังชะพู อำเภอขานุวรลักษบุรี ตัวแทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการครับ มีการเปิดเผยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเดิมปลูกมันสำปะหลังไว้นะครับหลังบ้านแล้วก็ได้ผลผลิตสูงสุดอยู่ไม่เกิน 3.5 ไร่ต่อ 3.5 ตันต่อไร่แต่หลังจากตัดสินใจเข้าร่วมโครงการกับกรมวิชาการเกษตรและก็มีการปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องเทคโนโลยีที่เหมาะสมทั้ง 5 เรื่องสำหรับเรื่องของพันธุ์นั้นก็กำลังรอผลหลังจากการเก็บเกี่ยวว่าพันธุ์ไหนเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และก็ให้ผลผลิตสูงนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนั้นก็ยอมรับว่าดีเพราะว่าทำได้ไม่สิ้นเปลืองลดต้นทุนส่วนระบบน้ำหยดจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นตัวปั๊มน้ำก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีหากเกษตรกรรายใดนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมของกรมวิชาการไปปรับใช้นอกจากต้นทุนจะไม่สูงแล้วประโยชน์ที่ได้รับครับก็จะมีมากกว่าด้วยซ้ำครับ
ค่ะมาดูกันที่ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรนะคะทางกฟก.ก็ได้มีการช่วยเหลือสมาชิกในเรื่องของการปลดหนี้ซึ่งปัจจุบันนะคะกองทุนก็ได้มีการดำเนินการแก้ไขในเรื่องของปัญหาหนี้สินทดแทนเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น 28,467 รายแล้วค่ะ ในการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกฟก.เพื่อเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูหนี้จากสถาบันการเงินพาณิชย์ให้กลุ่มเกษตรกรรายย่อยนั้นทางนายวัชรพันธ์จันทรขจรเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรได้มีการเปิดเผยค่ะว่าทางกองทุนมีโครงการคืนความสุขให้แก่เกษตรกรไทยคืนที่ดินทำกินให้กับสมาชิกของกองทุนซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของกองทุนฟื้นฟูและการพัฒนาเกษตรกรตามพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพ.ศ. 2542 ที่ระบุถึงการคืนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ให้กระทำได้เมื่อชำระเสร็จสิ้นตามที่ในกำหนดสัญญาและทางกองฟื้นฟูได้มีการจัดการบริหารหนี้สินของเกษตรกรจากเจ้าหนี้ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะครับกองทุนดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินแทนเกษตรกรแล้วจำนวนทั้งสิ้น 28,467 ราย มีมูลค่ากว่า 5,795 ล้านบาทนะครับรักษาที่ดินทำกินและก็อยู่อาศัยให้เกษตรกรได้มากกว่า 140,000 ไร่ด้วยกัน ทางด้านของนายวัชรพันธ์ก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูได้รับการชำระหนี้แทนจากกองทุนได้รับชำระหนี้ปิดบัญชีเสร็จสิ้นตามสัญญาและขอไถ่ถอนหลักประกันคืนมีประมาณ 650 รายจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีจำนวน 550 รายที่ได้สิทธิ์ตามระเบียบและสัญญาเช่าซื้อที่กำหนดเอาไว้และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและสาธารณชนทราบว่ากองทุนได้เริ่มทยอยคืนหลักประกันให้เกษตรกรภายใต้หลักเกณฑ์และขั้นตอนที่สำนักงานกำหนดเอาไว้แล้วสำนักงานกองทุนจึงได้จัดทำโครงการคืนความสุขให้เกษตรกรไทยคืนที่ดินทำกินให้สมาชิกกองทุนนะครับส่วนทางด้านของนายเกตนิยงเนตรนาถเกษตรกรอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มส่งเสริมการเกษตรครบวงจรอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับได้มีการขึ้นทะเบียนหนี้รอบปี 2555 ถูกบังคับคดีขายทอดตลาด มีที่ดินค้ำประกัน 13 ไร่นะครับ 72 ตารางวา จำนวนเงินต้นอยู่ที่ 499,000 กว่าบาทนะครับ ได้รับการจัดการหนี้จากสำนักงานกองทุนฟื้นฟู เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองครับ ซึ่งสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ทันเวลาพอดีทำให้ที่ดินนั้นไม่ถูกยึดไปครับ
ค่ะ โดยนายเกตนิยมได้กล่าวว่าก่อนที่จะเอาที่ดินไปกู้หนี้ที่ธนาคารนะคะ ได้มีการเริ่มจากอาชีพที่ทำนามาก่อน จนกระทั่งทราบข่าวเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูและการพัฒนาเกษตร ที่มีคนแนะนำให้ฟังจึงสอบถามข้อมูลจากคนแนะนำเพื่อที่จะให้ทางกองทุนเข้ามาช่วย คนแนะนำก็เล่าให้ฟังค่ะว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานแผนกนี้อยู่ที่จังหวัดชัยนาทซึ่งก็ได้มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่และชี้แจงเรื่องต่างๆให้ทราบ และมาร่วมประชุมที่กรุงเทพก็แจ้งว่าทางกฟก.ว่าเป็นหนี้ทางธนาคารไทยทางธนาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่งธนาคารก็จะมีการยึดที่ดินแล้วค่ะ ซึ่งโชคดีนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่กองทุนฟื้นฟูได้เข้ามา โดยในระยะเวลาที่กองทุนฟื้นฟูเข้ามา 2-3 ปีนะคะ ก็ได้มีการช่วยเหลือในเรื่องนี้ แล้วก็มีการรอจ่ายเงินให้ธนาคารเจ้าหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่กองทุนฟื้นฟูนั้นได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสาระเกษตรกันต่อครับ
ค่ะ